ทุกวันนี้พระอาจารย์สังเกตคนเนี่ยว่างปั๊บหยิบโทรศัพท์ว่างปั๊บหยิบโทรศัพท์ตกลงมันกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วหรือไงไม่รู้ พระอาจารย์สังเกตดูว่าพอคนเราเนี่ยมันไปเล่นอะไรก็ตามในโทรศัพท์มันจะมีความจมเข้าไปพอมีความจมเข้าไปมากๆเข้าเนี่ยมันจะไม่กลับมารู้กับตัวเองใจมันเปลี่ยนไปไวมากด้วยการถูกตอบสนองอย่างเร็วด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้มันทำให้ใจของเขาแสดงอาการไวถูกฝึกโดยไม่รู้ตัวว่าต้องเสพอารมณ์เหล่านั้นพอเจออารมณ์นี้เข้าไปปั๊บเขาก็เข้าไปเสพเร็วขึ้นเสพความผิดหวัง เสพความไม่ได้ดังใจตอนนี้คนยังเหมือนบอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นต่อไปจะเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นไหมมากขึ้นเรื่อยๆตามความไวของเทคโนโลยีตามความเจริญของเทคโนโลยีที่จะตอบสนองความต้องการของเขาได้ไวยิ่งตอบสนองได้ไวเท่าไหร่ความอยากได้ของใจก็ยังมากขึ้นเท่านั้นและเมื่อมันต้องการความอยากได้ความต้องการมากขึ้นมันก็มีความผิดหวังได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันสมหวังกับผิดหวังมันมาคู่กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมันมาคู่กันแต่ตัวเองไม่มีสติตั้งรับก็พร้อมที่จะไหลไปกับความผิดหวังแล้วก็กลายเป็นซึมเศร้าแล้วถามว่าซึมเศร้าเหล่านั้นมันเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เขาไม่มีสติรู้สึกตัวมันจมเข้าไปในอารมณ์จมเข้าไปในความคิดเท่านั้นเองมันฝึกกลับมารู้สึกตัวดีกว่าอยู่กับเทคโนโลยีให้น้อยหน่อย อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นเพราะถ้าเขาสามารถกลับมารู้สึกตัวได้มีสติกลับมารู้สึกตัวได้เขาก็สามารถออกจากความซึมเศร้าหรือความเป็นทุกข์เหล่านั้นได้